กลับมาอีกครั้งอย่างยิ่งใหญ่หลังจากห่างหายจากการจัดงานไปถึง สอง ปีหลังการแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า นะคะสำหรับงานแนะแนวการศึกษาต่อประเทศนิวซีแลนด์ New Zealand Education Fair สองพันยี่สิบสอง งานเดียวที่รวบรวมเอาสถาบันการศึกษาของประเทศนิวซีแลนด์เกือบ ห้าสิบ สถาบันนะคะมาไว้ในงานเดียว ทั้งระดับมัธยมนะคะมหาวิทยาลัย สถาบันเทคโนโลยี แล้วก็สถาบันภาษานะคะสำหรับน้องๆผู้ที่สนใจเรียนต่อที่ประเทศนิวซีแลนด์ที่จัดโดยหน่วยงานการศึกษานิวซีแลนด์สถานทูตนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทย ที่ได้ร่วมกับสถาบันการศึกษาชั้นนำของนิวซีแลนด์จัดขึ้นไปเมื่อวันที่ ห้า พฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยมีพณท่านนายโจนาธานคิงนะคะเอกอัครราชทูตนิวซีแลนด์ประจำประเทศไทยเป็นประธานในพิธี ณ สามย่านมิตรทาวน์นอกจากนั้นภายในงานนะคะยังได้แขกรับเชิญคนพิเศษอย่างคุณสู่ขวัญบูลกุลนะคะที่ได้มาร่วมพูดคุยแล้วก็เปิดเผยถึงสาเหตุ ว่าทำไมถึงให้ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนนะคะไปเรียนต่อที่ประเทศนิวซีแลนด์ให้ได้ทราบกันภายในงานนี้ด้วยนั่นเองค่ะ
This is the first time we've been here since twenty nineteen, and we're really looking forward to seeing Thai students again, coming back into the New Zealand market. We are, we don't have a number of Thai students in mind um, as a target, but we are getting good feedback from parents and students about the opportunities in New Zealand, and we are expecting a large number of students to take up study in New Zealand next year.
ค่ะก็เอ่อเราไม่ได้มีโอกาสจัดงานในช่วงที่ผ่านมาตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เพราะว่าสถานการณ์ของโควิดนะคะ ท่านก็คาดหวังว่าเราจะสามารถที่จะมีนักเรียนนะคะในการที่จะกลับไปเรียนที่นิวซีแลนด์ได้มากขึ้นนะคะ
They, they enjoy, that, well, their parents enjoy the, the fact that New Zealand is a peaceful, quiet and safe study environment. The students enjoy the fact that the New Zealand education system gives them an opportunity to be individuals, show their creativity and learn in different ways to the ways that they are used to in Thailand.
ก็ประเทศนิวซีแลนด์นะคะในระบบการศึกษานะคะก็มีเป็นระบบการศึกษาที่ปลอดภัยนะคะที่ผู้ปกครองสามารถที่จะเอ่อมั่นใจในการดูแลบุตรหลานได้นะคะแล้วก็ระบบการศึกษาของเราก็สอนนักเรียนในเรื่องของการที่จะให้นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์มีความคิดวิเคราะห์แล้วก็กล้าในการที่จะทำสิ่งที่แตกต่างด้วยค่ะ
First, I'd like to say we care for your children. We take our responsibilities for your children very seriously. They are our responsibility when they are in New Zealand.
In terms of the study that we are seeing and trends we are seeing, we see chil- children and parents looking for their to increase their edu- um, English capability, and study in New Zealand is excellent for that. We are seeing an increasing interest in creative studies, in artificial intelligence, in health stud science and digital um, technologies.
ค่ะก็เอ่ออยากให้ทุกคนโดยเฉพาะผู้ปกครองนะคะมั่นใจในการดูแลบุตรหลานนะคะเพราะว่าเป็นหน้าที่ของเรานะคะในการดูแลบุตรหลานของท่านในการที่จะไปเรียนต่อที่นิวซีแลนด์นะคะแล้วก็ในส่วนของแนวโน้มของนักเรียนนะคะที่สนใจไปเรียนต่อที่นิวซีแลนด์นะคะก็มีในเรื่องของการที่เรียนทางด้านของ Creative Design นะคะเรื่องของ Artificial Intelligence นะคะในตรงนี้ที่เราเห็นนักเรียนในการที่สนใจที่จะไปเรียนที่นิวซีแลนด์มากขึ้นค่ะ
เอ่อจริงๆก็ <clears throat> ดูแล้วหลายประเทศค่ะ แต่ว่าจริงๆเริ่มต้นเนี่ยเป็นคุณโชคที่สนใจประเทศนิวซีแลนด์ แล้วเราก็เลยตัดสินใจบินไปดูเอ่อโรงเรียนต่างๆก่อน แล้วก็เอิ่มสิ่งแวดล้อมเอ่อแนวทางการศึกษาระบบการศึกษาของนิวซีแลนด์เนี่ยค่ะเราก็ไปคุยกับหลายโรงเรียนเหมือนกันที่เอ่อที่ agent น่ะแนะนำมา คือก่อนที่เราจะไปเราจะมีการคุยกับทาง agent ก่อนว่าลูกเราเนี่ยมีความถนัดแบบนี้ มีบุคลิกแบบนี้ มีความชอบแบบนี้ เพื่อที่ให้เขาเนี่ยหาโรงเรียนที่เหมาะสมกับลูกเรานะคะ ก็พอไปก็ไปคุยกับแต่ละโรงเรียน ซึ่งปรากฏว่าเรามีความรู้สึกว่าจากตอนแรกเราเรามีความรู้สึกว่านิวซีแลนด์เป็นประเทศที่สวยงาม เป็นประเทศที่ปลอดภัย แต่เราไม่รู้ว่าระบบการศึกษาของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเมื่อเทียบกับอังกฤษ เมื่อเทียบกับอเมริกาหรือที่ใด ๆ อื่น ๆ ในโลก จนเราไปถึงที่นู่นเนี่ยค่ะ เรามีโอกาสได้พูดคุย เราถึงยิ่งประทับใจในเรื่องของระบบการศึกษาของเขามาก แนวคิดของแต่โรงเรียนซึ่งค่อนข้างที่จะมีความ unique แล้วก็เป็นพิเศษมากเนี่ยค่ะ ตอนนั้นจนจนตอนที่เราไปถึงที่นิวซีแลนด์แล้วเราก็ได้คุยประมาณ สาม โรงเรียนด้วยกัน เราก็ชอบเลย ทีเนี้ยมันก็จะอยู่ที่ตัวตัวลูกแล้วว่าลูกจะอยากไปด้วยหรือเปล่า ตอนนั้นเนี่ยเราไปดูค่อนข้างที่จะก่อนเวลาที่เราตั้งใจที่จะให้เขาไป คือเราตั้งใจให้เขาไปประมาณ สิบห้า ตอน สิบสามเนี่ยเราเริ่มดูโรงเรียนแล้ว เพราะเรารู้ว่าก่อนที่จะส่งไปอ่ะหลาย ๆ โรงเรียนคือมันต้องมีการจองคิวเป็นปี เพื่อที่จะให้ลูกเรามี seat ในโรงเรียน เพราะฉะนั้นประมาณ สอง ปีอะค่ะก่อนก่อนที่จะส่งลูกไปเราก็ไปดูแล้ว แล้วก็เอิ่มตัวปราบเนี่ย happy เลย คือสิ่งแวดล้อมต่างๆ ผู้คนค่อนข้างเป็นมิตรมากนะคะ แล้วก็ในช่วงที่พี่ไปปีนั้นนะพี่ขวัญจำได้เลย ตอนแรกเราก็ยังห่วงลูกเราว่าเอ๊ะลูกเราแบบจะ fit in ที่นี่หรือเปล่าหรืออะไรก็ตาม แต่ตอนนั้นมันเป็นปีแรก ๆ ที่เราเริ่มคุ้นเคยกับคำว่า พี เอ็ม สองจุดห้า จำได้เลย จะเป็นโรคพี่จะเป็นโรคแบบต้องเช็ค พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ตลอดเวลาว่าเท่าไหร่ในขณะที่เมืองไทยประมาณร้อย up นิวซีแลนด์หนึ่งหรือศูนย์อย่างเงี้ยค่ะ พี่จำได้ว่าตอนที่พี่อยู่ที่โรงเรียนที่พี่คิดว่าเอ้ยพี่ขวัญชอบโรงเรียนนี้จังเลยอ่ะไหนขอลองเช็ค พี เอ็ม สองจุดห้า หน่อยสิ เช็คไปมันเป็นศูนย์ แล้วก็สิ่งแวดล้อมคือสวยงามมาก ตอนนั้นนะพี่ขวัญคิด แค่ว่า ถ้าในช่วง สาม ปีสุดท้ายของการเป็นเด็กของเขาก่อนที่เขาจะเข้าสู่มหาวิทยาลัย เขาได้เติบโตในสิ่งแวดล้อมที่สะอาดที่ปลอดภัย แบบเนี้ย แค่เนี้ยคนเป็นแม่ก็ happy แล้ว ตอนนั้นพี่ยังไม่ได้ลงลึกในเรื่องของระบบการศึกษาเลย จนในที่สุดเนี่ยในครอบครัวเราก็ตัดสินใจคือปราบก็ค่อนข้างโอเคค่ะ ว่าเขาเขาชอบบรรยากาศ เขาชอบผู้คนที่นี่ มีความเป็นมิตรสูง เป็นกันเอง แล้วก็ค่อนข้างที่จะแบบติดดินอะไรง่ายๆเนี่ยนะคะ จนเรามาตัดสินใจแล้วพี่ค่อยค่อยมากลับมาดูในเรื่องของระบบการศึกษาของนิวซีแลนด์อีกทีเนี่ยเราถึงได้มีความรู้สึกว่าเรามั่นใจที่จะส่งลูกเราไปอยู่ที่นิวซีแลนด์ค่ะ ตอนนี้ต้องบอกว่าตอนนี้พี่ขอพูดในฐานะว่าพี่เป็นผู้ที่มีประสบการณ์ เพราะว่าตอนนี้ลูกไปอยู่แล้วไอ้เรื่องความปลอดภัยถ้าสำหรับคุณพ่อคุณแม่หลายๆคนอาจจะเป็นห่วงอย่างเงี้ยค่ะ อย่างเช่นอย่างที่นิวซีแลนด์เนี่ย อย่างสมมุติว่าเสาร์อาทิตย์ลูกเราจะไปค้างที่ไหน หรือว่าอย่างสมมุติว่าปิดสามวันแล้วก็เอ่อเอ่อ dorm เนี่ยปิดจะต้องไปอยู่กับบ้าน host อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ปกติโรงเรียนเขาจะจัดการเรื่อง host ให้ แต่ถ้าสมมุติเกิดมีความว่าอ่าเพื่อนลูกเราเริ่มมีเพื่อนอยากจะไปอยู่บ้านเพื่อนเนี่ย ทำแบบเนี้ยไม่ได้ ถ้าจะทำได้ก็ต่อเมื่อเราต้องแจ้งโรงเรียน โรงเรียนจะต้องแจ้งมีทั้งตรวจสอบประวัติอาชญากรรมของครอบครัวที่ลูกเราจะไปอยู่ ต่อให้เป็นบ้านของเพื่อนสนิทที่คุณพ่อคุณแม่ส่งลูกมาอยู่โรงเรียนเดียวกันก็ตาม แต่ถ้าลูกเราจะไปค้างเนี่ยต้องมีตำรวจไปตรวจบ้านก่อน ต้องมีการตรวจประวัติอาชญากรรมของแบบ family นั้นก่อนอะไรเงี้ยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ทำให้เราค่อนข้างที่จะแบบ เราก็ไม่ได้ expect นะว่า standard เขาจะสูงขนาดนั้น แต่พอเรามีความรู้สึกว่า โอ้โห you very high standard ขนาดนั้นอะเราก็รู้สึกดีใจอะไรเงี้ยค่ะ แล้วพอเขายิ่งไปแล้ว ตอนแรกเราก็เป็นค่อนข้างเป็นห่วงว่า ลูกเราจะปรับตัวได้ไหม จะชอบสิ่งที่เปลี่ยนไปได้ไหม เพราะจริงๆเขาเป็นคนที่อยู่ที่บ้านมาตลอดอะอยู่เมืองไทย แล้วก็จะค่อนข้างติดบ้านแบบปิดเทอมก็จะไม่ไปเอ่อ summer school เมืองนอกไม่อะไร เราก็ค่อนข้างเป็นห่วงว่าเขาจะปรับตัวได้ดีแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ แต่ปรากฏว่าพอไปถึงแล้วเนี่ย สิ่งที่เขาบอกเราคือแบบว่า แม่ปราบไม่เห็นต้องปรับตัวอะไรเลยอะ <chuckles> ทำไมปราบรู้สึกว่ามัน fit in เลย เขามีความสุขเลยในทันที ในขณะที่เราแบบค่อนข้างหนักใจจริงๆก่อนไปนี่เราก็นอนไม่หลับเหมือนกัน ถึงแม้เราจะมีความรู้สึกว่าเรา เลือกในสิ่งที่ดีที่สุด the best choice ที่เราคิดแล้วอะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเมื่อถึงเวลานั้นจริงๆอะอะไรจะเกิดขึ้น แต่ปรากฏว่าพอถึงเวลานั้นจริงๆเนี่ยสิ่งที่โทรศัพท์ phone call แรกที่เขาโทรหาแม่แล้วเขาบอกว่า ปราบชอบมากเลยอะ ชอบทุกอย่างที่เป็นที่นี่ชอบ ชอบผู้คนชอบสิ่งแวดล้อม แล้วตั้งแต่นั้นเราก็รู้สึกว่าแหม you เพิ่งจะ landing you อาจจะเปลี่ยนใจในเร็วๆนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยด้วยความเป็นห่วงนะคะ แต่ว่าจนถึงตอนนี้ก็คือว่าเขามีความสุขมากกับทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็น แล้วก็อย่างที่บอกคือเขาบอกว่าเขาไม่ได้รู้สึกว่าเขาต้องแบบเปลี่ยนแปลงหรือจะต้องปรับตัวหรือจะต้องอะไรเขามีความรู้สึกว่าที่นี่คือแบบ fit in เลยเขามีเล่นกีฬาจำได้ไปถึงเขาก็แบบเล่นกีฬาเพราะเขาเป็นคนชอบเล่นกีฬาเล่นกีฬาแบบขาพลิกขาบวมต้องเข้าเฝือกอะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกทุกคนที่นี่น่ารักมาก nice มากเพื่อนบางคนยังไม่ค่อยสนิทกันเลยรู้ว่าเขาขาพลิกในโรงจิมเนี่ยค่ะเขาบอกวิ่งข้ามตึกมาเพื่อจะมาดูว่า you เป็นอะไรเปล่าฉันช่วยอะไร you ได้ไหมเขาบอกว่าทุกคนใส่ใจมากก็แบบคือเขาบอกเขาไม่นึกว่าเขาจะได้รับสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ยังมีความรู้สึกว่าแบบเออเราเลือกไม่ผิดอย่างน้อยลูกเรามีความสุขที่ได้อยู่ที่นี่แล้วพอเขามีความสุขกับการที่ได้อยู่ที่นิวซีแลนด์เนี่ยมันเหมือนกับว่าความที่เขารู้สึกว่าเขาอยากที่จะพัฒนาตัวเองต่อไปข้างหน้ามันเกิดขึ้นเองโดยที่เราไม่ต้องบังคับเขาเขามีความรู้สึกว่าความอยากเรียนอยากรู้เนี่ยมันเกิดขึ้นด้วยตัวเองโดยที่แม่ไม่ต้องบอกว่าตั้งใจเรียนนะต้องเลือกคณะต้องเลือกวิชาไหนที่มันจะเป็นประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาจะจัดการของเขาได้เองโดยที่แบบเราก็ชินกับการที่อยู่บ้านแล้วเราก็จะต้องแบบอ่านหนังสือหรือยังจะสอบแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะกลายเป็นว่าพอทุกอย่างมันลงตัวสำหรับเขาเขามีความสุขเขาได้กลุ่มเพื่อนที่ดีเขามี drive ในตัวเองที่แบบอยากจะพัฒนาตัวเองไปข้างหน้าในขณะที่ระบบการเรียนการสอนของนิวซีแลนด์เนี่ยเปิดกว้างให้เด็กมีความเป็นตัวของตัวเองสามารถที่จะเลือกวิชาเรียนที่เหมาะสมกับตัวเองได้ยิ่งคราวนี้เลยยิ่งแบบมีความสุขเลยเขาสามารถเลือกวิชาที่เป็นตัวของเขาเองได้เขาสามารถเลือกวิชาที่เขาสนใจได้โดยไม่ถูกตีกรอบว่าเออโลกนี้มันมีแค่เอ่อสายวิทย์สายคณิตแล้วก็สายศิลป์คือโลกนี้กว้างกว่านั้นมากมีอะไรที่ตอบสนองความต้องการและความสนใจของเขาได้มากซึ่งมันทำให้พี่ขวัญรู้สึกว่าวันนี้สำหรับพี่พี่คิดว่านิวซีแลนด์ลงตัวมากๆสำหรับลูกพี่อะค่ะสำหรับพี่ขวัญพี่ขวัญได้ตัดสินใจไปแล้วว่านิวซีแลนด์ is my best choice <laughs> for สำหรับลูกชายของพี่ขวัญนะคะแต่ทีนี้สำหรับคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านอันนี้พี่ขวัญเข้าใจดีว่าลูกของเราแต่ละคนเนี่ยมีบุคลิกที่ต่างกันมีความถนัดที่ไม่เหมือนกันมีความสนใจหรือมีเป้าหมายในชีวิตที่ต่างๆกันนะคะแล้วก็หลายๆโรงเรียนในโลกนี้ก็มีความน่าสนใจเพียงแต่ว่าพี่ขวัญมีความรู้สึกว่าลองศึกษาแนวคิดระบบการศึกษาของประเทศนิวซีแลนด์ดูเพราะพี่ขวัญว่าค่อนข้างที่จะตอบโจทย์การพัฒนาเด็กในปัจจุบันมากคือจริงๆถ้าเกิดไป search ดูเนี่ยนะคะตอนที่พี่เริ่มคิดถึงนิวซีแลนด์นี่ขอย้อนไปนิดนึงสมมุติถ้าเรา search ว่า สถานที่ที่ประเทศที่ดีที่สุดในเรื่องของการศึกษาก็จะติดนิวซีแลนด์ ถ้าเรา search เรื่องประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในโลกก็จะมีชื่อนิวซีแลนด์ ถ้าเรา search คำว่าประเทศที่น่าอยู่ที่สุดในโลก ก็จะมีชื่อเรื่องนิวซีแลนด์ คือ search อะไรก็ตามที่คำว่าลงท้ายว่า the best in the world เนี่ย มันจะมีชื่อนิวซีแลนด์อยู่ในประเภทต่างๆ ซึ่งสิ่งหนึ่ง ซึ่งอันนี้จริงๆเป็นสิ่งที่ทำให้พี่มีความรู้สึกว่า เรามั่นใจมากขึ้นเรื่อยๆ ในประเทศนิวซีแลนด์ และตอนนี้ในปัจจุบันเนี่ย พี่ขวัญเจอหลังจากที่โอเคนิวซีแลนด์มีเรื่องระบบการศึกษาระบบนู่นนู่นนี่นี่นี่ที่ดีติดระดับโลก มันมีอันนึงที่เรียกได้ว่าได้ที่หนึ่งในโลกเลย คือเป็นที่หนึ่งในโลกด้านการเตรียมความพร้อมสำหรับเด็ก เพื่อที่จะเข้าสู่โลกในอนาคต ซึ่งอ่ะพี่อันเนี้ยพี่ค่อนข้างที่จะเห็นด้วยเลย เมื่อเราได้สัมผัสจริงๆ ระบบการศึกษาของเขาเนี่ย อย่างกับลูกพี่เนี่ยค่ะ เขาสามารถที่จะเลือกสิ่งที่เขาต้องการเองได้ ในขณะเดียวกันเนี่ยด้วยระบบการศึกษาของเขาเนี่ยมันทำให้เด็กต้องพัฒนาตัวเอง มีความรับผิดชอบ และสิ่งนี้จะเป็นพื้นฐานสำคัญสำหรับการเรียนรู้ในอนาคต ที่ อนาคตสิ่งที่สำคัญคือ เด็กทุกคนต้องมีความสามารถในการที่จะพัฒนาตัวเอง มีความสามารถที่จะเรียนรู้ความรู้ใหม่ๆ และต้องมีความรับผิดชอบในตัวเอง ซึ่งอันเนี้ยพี่ขวัญคิดว่านิวซีแลนด์มีจุดเด่นมากที่สุดในโลกอันดับหนึ่งเลยค่ะ